ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อครั้งที่พม่าบุกเข้ามาทำสงคราม และการศึกนั้นได้ขยายไปทุกหย่อมหญ้า ทำให้ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างจำเป็นต้องลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่เพียงแค่ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองเท่านั้น แต่จำเป็นต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านปกป้องครอบครัวปกป้องคนที่รัก และปกป้องตัวเองด้วย สิ่งสำคัญในการทำให้มีชีวิตอยู่รอดก็คือความสามัคคี รวมทั้งการรักใคร่ปลองดองกัน แต่คนเราก็มักจะมีนิสัยที่เลวร้าย แม้ในช่วงระหว่างที่มีศึกสงครามหรือในระหว่างที่ภัยพิบัติกำลังจะมาถึงตัว บางคนก็ยังคงเห็นแก่ตัวและทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเท่านั้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายหลังคาเรือน หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากกรุงศรีอยุธยาพอสมควร และมีชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านร่มโพ หมู่บ้านร่มโพนั้น จัดเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนมีความรู้ความสามารถในหลายๆอย่าง ผู้นำของหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังในการทำหน้าที่และการดูแลลูกบ้าน ซึ่งในสมัยก่อนหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ปลอดจากคนทำชั่ว ชาวบ้านทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่จะเคารพกฎระเบียบของหมู่บ้าน เพราะถ้ามีใครทำผิดขึ้นมา โทษที่พวกเขาจะได้รับก็คือการเป็นนักโทษในคุกขี้ไก่ ซึ่งคุกขี้ไก่นี้จะเป็นที่หวาดกลัวและไม่มีใครอยากจะเข้าไปเป็นนักโทษอยู่ในนั้น แต่เพราะคุกขี้ไก่นั้น ดูจะโหดร้ายสำหรับคนที่ทำผิดมากเกินไป ทำให้หลวงตาที่เป็นพระเก่าแก่ของวัดประจำหมู่บ้าน ได้ขอให้ยุติคุกขี้ไก่ และให้คงไว้เป็นพื้นที่ส่วนรวมสำหรับการเลี้ยงไก่ของหมู่บ้านเท่านั้น เพราะชาวบ้านร่มโพจะชอบเลี้ยงไก่ ซึ่งเมื่อก่อนจะเลี้ยงไก่กันทุกบ้าน ทำให้ภายในหมู่บ้านจะเต็มไปด้วยไก่และขี้ไก่จำนวนมาก ผู้นำหมู่บ้านจึงได้คิดหาวิธีการด้วยการชวนให้ชาวบ้านขุดหลุมกว้างและขุดลึกลงไปพอประมาณ หลังจากนั้นก็นำไม้ไผ่มาสร้างเป็นเล้าไก่ที่ดูใหญ่โตและครอบปิดหลุมลึกนั้น เขาได้ให้ชาวบ้านแต่ละหลังที่อยากจะเลี้ยงไก่ ไปกั้นแบ่งเล้าไก่ออกเป็นสัดส่วนเพื่อที่ทุกคนจะได้มีที่เลี้ยงไก่เป็นของตัวเอง ส่วนด้านล่างที่ขุดเป็นหลุมลึก ก็ให้เป็นที่สะสมขี้ไก่ เพื่อนำไปเป็นปุ๋ยใส่นาข้าว เล้าไก่ใหญ่โตนั้นได้ตั้งอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน จึงทำให้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านเลี้ยงไก่ภายในหมู่บ้านอีกเลย และถ้าชาวบ้านคนไหนอยากจะเลี้ยงไก่เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถทำเล้าไก่ต่อไปได้เรื่อยๆ จากเล้าไก่หลังเดิม การแก้ปัญหาของผู้ใหญ่บ้านในครั้งนั้น ทำให้ชาวบ้านพอใจมาก และชาวบ้านก็ได้มีการเลี้ยงไก่ในเล้าไม้ไผ่ที่ท้ายหมู่บ้านเรื่อยมา ต่อมาได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น และเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ทำให้เล้าไก่แห่งนั้นกลายเป็นคุกขี้ไก่ประจำหมู่บ้านไป ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของชายหนุ่มชาวบ้านที่มีฝีมือในเรื่องหมัดมวยพอสมควร แต่หลังจากที่ได้ประมือกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งได้มาขอท้าต่อยกับเขา และเขาก็เป็นผู้ที่พ่ายแพ้ ทำให้เขารู้สึกเสียหน้าและได้ใช้มีดแทงชายหนุ่มคนที่มาขอท้าต่อยจนตายคาที่ หลังจากที่ชาวบ้านจับตัวเขาเอาไว้ได้ และผู้ใหญ่บ้านได้เตรียมที่จะนำเขาไปมอบให้กับทางการที่กรุงศรีอยุธยาเพื่อรับโทษ แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้ฆ่าชาวบ้านอีกหลายคนเพื่อหาทางหลบหนี จนชาวบ้านลงความเห็นกันว่า ไม่ต้องนำตัวไปส่งให้กับทางการแล้ว แต่ให้จัดการลงโทษกันเองเพื่อให้ชายหนุ่มคนนั้นได้สำนึกถึงความผิดของตัวเอง หลายเสียงของชาวบ้านบอกให้ฆ่าชายหนุ่มคนนั้นให้ตายเพื่อชดใช้ให้กับคนที่ถูกเขาฆ่าไปทุกคน แต่ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าไม่ควรจะลงโทษแบบนั้น เขาได้แนะนำให้พาชายหนุ่มไปที่ท้ายหมู่บ้าน และให้ขังไว้ในหลุมลึกใต้เล้าไก่ นับตั้งแต่นั้นมา และเมื่อมีคนในหมู่บ้านกระทำความผิด ชาวบ้านก็จะนำไปขังไว้ในหลุมใต้เล้าไก่ จนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าขังคุกขี้ไก่นั่นเอง ชาวบ้านที่กลายเป็นนักโทษในคุกขี้ไก่ มักจะอยู่ในหลุมลึกใต้เล้าไก่นั้นได้ไม่นาน ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะร้องขอให้ผู้ใหญ่บ้าน นำตัวเขาไปรับโทษจากทางการ ซึ่งเมื่อพวกเขาเอ่ยปากออกมาแบบนั้นและยอมจำนนรับสารภาพในสิ่งที่ได้กระทำ พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่หลบหนีหรือทำร้ายใครอีก นักโทษคนนั้นก็จะได้ออกจากคุกขี้ไก่และไปรับโทษที่กรุงศรีอยุธยาต่อไป แต่หลังจากที่หลวงตาที่เป็นพระวัยชราในวัดประจำหมู่บ้าน ได้ขอร้องให้ยกเลิกคุกขี้ไก่ นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านที่ทำผิด ได้เข้าไปอยู่ในคุกขี้ไก่อีกเลย แต่เล้าไก่ท้ายหมู่บ้านก็ได้ถูกซ่อมแซมอยู่ตลอด และชาวบ้านก็ยังคงเลี้ยงไก่กันเรื่อยมา จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์พม่าบุกเข้าทำศึก และเข่นฆ่าชาวบ้านในหลายๆหมู่บ้านที่เดินทัพผ่านเพื่อตรงไปที่กรุงศรีอยุธยานั้น หมู่บ้านร่มโพก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายทั้งวัยหนุ่มและสูงวัย ต่างก็ถูกเกณฑ์ออกไปปกป้องหมู่บ้าน เพื่อจัดการกับข้าศึก ไม่ให้เข้าไปถึงในหมู่บ้านได้ แต่ด้วยกองทัพพม่าที่มากันมากมายและกระจัดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ ทำให้เหล่าชายหนุ่มและชายสูงวัยต่างก็ล้มตายกันไปเรื่อยๆสิ่งนี้ได้สร้างความหวาดหวั่นใจให้กับผู้คนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ในหมู่บ้านร่มโพนั้น ได้มีผู้ชายสองคนที่คอยเป็นกำลังหลักให้กับหมู่บ้าน นั่นก็คือสองพ่อลูกที่มีชื่อว่ายอดและทิ้ง ผู้เป็นพ่อที่ชื่อว่ายอดนั้น เก่งทั้งด้านชกมวยและการฟันดาบ เขาเลยสอนไอ้ทิ้งทุกอย่างจนไอ้ทิ้งนั้นเก่งกาจไม่แพ้ผู้เป็นพ่อ และทั้งสองคนก็เป็นนักดาบของหมู่บ้าน พวกเขายึดอาชีพตีดาบและฝึกการสู้รบด้วยดาบให้กับชาวบ้านที่สนใจอยากจะเรียน ไอ้ทิ้งนั้นเป็นหนุ่มร่างบึกบึนและเป็นที่ยกย่องของคนในหมู่บ้าน เพราะตัวเขาเองนั้น แม้จะยากจนกำพร้าแม่และยึดอาชีพตีดาบขาย แต่เขาก็มีน้ำใจให้กับทุกคน ไอ้ทิ้งจึงเป็นที่หมายปองของหญิงสาวภายในหมู่บ้านหลายต่อหลายคน แต่สาวคนที่ไอ้ทิ้งมอบหัวใจให้นั้น ก็คือมะลิ หญิงสาวที่เป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันนั่นเอง ความรักของไอ้ทิ้งและมะลินั้นไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นัก เพราะไอ้ทิ้งมักจะถูกไอ้คมที่เป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน และมีพ่อที่ค่อนข้างจะมีฐานะที่สุดในหมู่บ้าน ไอ้คมคอยยุยงให้พ่อไปสู่ขอมะลิ โดยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพ่อของมะลินั้น รู้สึกอึดอัดใจมาก เพราะที่นาหลายไร่ของเขาที่ได้เอาไปจำนองไว้กับพ่อของไอ้คมนั้น เขายังไม่มีเงินทองมากพอที่จะไปไถ่คืนมา และพ่อของไอ้คมก็มักจะเอาเหตุผลนี้ มารบเร้าให้เขานั้นยกมะลิให้กับไอ้คม ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเองก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้น เพราะเขารู้ดีว่าไอ้คมไม่ได้รักมะลิด้วยใจจริง และเขาก็ถูกใจไอ้ทิ้งมากกว่า เพราะคิดว่าไอ้ทิ้งคือผู้ชายที่จะดูแลมะลิได้ ผู้ใหญ่บ้านจึงได้บอกปัด และปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อเรื่อยมา จนกระทั่งเมื่อเริ่มมีข้าศึกพม่าเข้ามา ทำให้เรื่องของไอ้ทิ้งไอ้คมและมะลิเริ่มคลี่คลายลง เพราะแต่ละคนต่างก็มุ่งหวังที่จะเอาชีวิตรอดมากกว่าอย่างอื่น แต่ไอ้คมนั้นก็ยังคงคอยหาเรื่องไอ้ทิ้งอยู่เสมอ อีกทั้งยังพยายามหลีกเลี่ยงไม่เข้าร่วมกับเหล่าผู้ชายที่จะต้องออกไปปกป้องหมู่บ้าน เพราะไอ้คมนั้นเป็นคนขี้ขลาด รักตัวกลัวตายและไม่มีน้ำใจให้กับคนอื่น ไอ้คมและพ่อของมันนั้นมีนิสัยที่คล้ายคลึงกัน นั่นก็คือขี้ขลาดและกลัวตาย ทั้งสองมักจะจ้างคนสนิทที่มีไว้รองมือรองเท้าภายในบ้านให้ออกไปต่อสู้กับข้าศึกแทนตน และสองพ่อลูกก็คอยคิดแต่จะหาทาง ว่าจะทำอย่างไรให้ตนเองหลุดพ้น จากสถานการณ์ศึกสงครามนี้ไปได้ โดยที่พวกเขาไม่ต้องมาตาย การศึกเริ่มแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ และทหารพม่าก็เดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย เหล่าผู้ชายของหมู่บ้านที่คอยปกป้องหมู่บ้านก็ล้มตายกันไปแล้วหลายคน แต่ข้าศึกที่เข้ามารุกรานหมู่บ้านก็ถูกฆ่าไปไม่น้อยเช่นกัน และที่ถูกจับเป็นได้ก็มีอยู่หลายคน ทหารพม่าที่ถูกจับไว้ได้นั้น ก็ได้กลายเป็นภาระของหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนภายในหมู่บ้านต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น ชาวบ้านบางคนแนะนำให้จัดการฆ่าทิ้งเสีย แต่เหล่าคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนั้นไม่เห็นด้วย เพราะต่างก็ให้เหตุผล ว่าทุกคนที่มานั้นก็คือทหารที่ต้องทิ้งครอบครัวทิ้งบ้านทิ้งเมืองเพื่อมาทำศึกสงครามตามคำสั่งของแม่ทัพ คนเฒ่าคนแก่แนะนำให้จับไว้เป็นเชลยก่อน และค่อยส่งไปขังคุกที่อยุธยา แต่ทหารพม่านั้นกลับไม่ได้รู้ซึ้งถึงบุญคุณที่ชาวบ้านแค่กักตัวไว้ โดยที่ไม่ได้คิดฆ่า พอพวกมันหลุดออกมาจากห้องขังไม้ที่อยู่หน้าหมู่บ้านได้ พวกมันก็ไล่ฆ่าฟันชาวบ้านและทำให้ไอ้ทิ้งและพ่อรวมทั้งชาวบ้านคนอื่นๆต้องช่วยกันต่อสู้ จนสุดท้ายแล้ว ทหารพม่าก็ได้ถูกฆ่าตายไปหลายคน และชาวบ้านเองก็ล้มตายไปหลายคนอีกเช่นกัน ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกกับชาวบ้านว่าให้นำทหารพม่าที่เหลืออยู่นั้น ไปขังคุกขี้ไก่ที่ท้ายหมู่บ้าน เพื่อกันไม่ให้ออกมาทำร้ายชาวบ้านได้อีก และรอเวลาเหมาะๆที่จะเดินทางได้ปลอดภัยจึงค่อยนำตัวทหารพม่าไปส่งที่กรุงศรี ไอ้ทิ้งที่ได้รับหน้าที่จากผู้ใหญ่บ้านให้คอยสอดส่องดูแลหมู่บ้าน ซึ่งในระยะหลังมานี้เขาได้สังเกตเห็นว่าไอ้คมมีพิรุธ และดูจะมั่นอกมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองเสียเหลือเกิน ทั้งสองคนพ่อลูกมักจะเดินลอยหน้าลอยตาโดยที่ไม่ได้ใส่ใจจะคอยดูแลปกป้องหมู่บ้าน และไอ้คมเองก็มักจะไปหามะลิที่บ้านผู้ใหญ่อยู่บ่อยๆจนไอ้ทิ้งสงสัย และได้ไปหาหญิงสาวเพื่อสอบถามเรื่องราว ไอ้คมมันมาหาเองทำไมหรือ ข้าได้ข่าวว่ามันมาหาเองอยู่บ่อยๆพี่คมมาชวนฉันกับพ่อให้หนีไปด้วยกัน พี่คมสัญญาว่าถ้าฉันหนีข้าศึกไปกับเขา ฉันจะปลอดภัยอย่างแน่นอน ไอ้ทิ้งได้แต่แปลกใจในสิ่งที่ไอ้คมไปบอกกับมะลิ แต่เขาก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไร เขาได้แต่บอกกับหญิงสาวว่าอย่าไปเชื่อในคำพูดของไอ้คม เพราะในสถานการณ์แบบนี้ ไม่มีใครจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยหรือหนีไปอยู่ที่ไหนได้ง่ายๆ เพราะข้าศึกนั้นเพ่นพ่านไปหมดทุกพื้นที่ ไอ้ทิ้งบอกให้มะลิระมัดระวังตัวเองให้ดีและอย่าไว้ใจไอ้คม ซึ่งหญิงสาวก็รับปาก และในค่ำคืนหนึ่ง ในระหว่างที่ไอ้ทิ้งและพ่อกำลังเดินตรวจตรารอบๆหมู่บ้านอยู่นั้น ไอ้ทิ้งได้ขอตัวเพื่อไปตรวจดูนักโทษในคุกขี้ไก่ที่ท้ายหมู่บ้าน และเมื่อไปถึงเขาก็เห็นใครบางคนกำลังเปิดทางออกของคุกขี้ไก่อยู่ ไอ้ทิ้งเลยรีบวิ่งเข้าไปดู และเห็นว่าเป็นไอ้คมที่กำลังจะดันประตูไม้ออก และถ้าประตูไม้บานนั้นเปิดออก ก็จะทำให้นักโทษในหลุมลึกใต้เล้าไก่สามารถออกมาได้ และช่องทางที่จะออกจากคุกขี้ไก่แห่งนี้ ก็มีอยู่เพียงแค่ช่องทางนี้ช่องทางเดียว แต่มันต้องใช้หลายคนช่วยกันในการดันประตูไม้ แต่ไอ้คมที่กำลังดันอยู่คนเดียวและมันก็เปิดออกมาได้พอสมควรแล้ว ไอ้คม นั่นเอ็งกำลังคิดทำสิ่งใด เอ็งจะปล่อยข้าศึกหรือ ไอ้ทิ้งร้องถามไอ้คมทันทีเมื่อวิ่งไปถึง ไอ้คมก็หันขวับมามองด้วยความตกใจ เพราะเขาคิดว่าดึกดื่นอย่างนี้ คงจะไม่มีใครเดินมาที่ท้ายหมู่บ้านอย่างแน่นอน ไอ้คมนั้นมีสีหน้าเจือนและอึกอักจนพูดไม่ออก ส่วนภายใต้เล้าไก่ในหลุมคุก เหล่าข้าศึกห้าหกคนกำลังยืนมองไอ้คมด้วยสีหน้าและท่าทางลุ้นๆไอ้คมหยุดดันประตูไม้และเงยหน้าขึ้นมองไอ้ทิ้งที่ยืนอยู่บนปากหลุม เปล่า ข้าเปล่าทำอะไร ข้าไม่ได้ทำอะไร เออแค่แค่แค่มาดูนักโทษเหมือนกับเองนั่นแหละ แต่ข้าเห็นเองกำลังดันประตูไม้นี่อยู่ เองกำลังจะเลื่อนเปิด ข้าบอกว่าเปล่า ทำไมเองต้องปรักปรำข้าด้วยวะ ข้าเห็นประตูไม้มันปิดไม่สนิท ก็เลยจะเลื่อนให้มันปิดก็เท่านั้น ข้าเหนื่อยแล้ว เอ็งลงมาช่วยข้าหน่อยสิ ไอ้ทิ้งยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็กระโดดลงไป และช่วยไอ้คมเข็นประตูไม้นั้น แต่ไอ้คมที่รอจังหวะอยู่แล้ว และพอไอ้ทิ้งเผลอ เขาก็ถีบเข้าที่กลางหลังจนไอ้ทิ้งเซถลาเข้าไปในคุกขี้ไก่ และไอ้คมก็รีบดันประตูด้วยแรงที่มีอยู่ทั้งหมด จนประตูนั้นปิดสนิท และคนในหลุมคุกใต้เล้าไก่ไม่สามารถออกมาได้แล้ว เอ้ย เอ็งสัญญาว่าจะช่วยพวกข้า แล้วทำไมไม่ช่วยวะ ทหารพม่าคนหนึ่งที่พอจะพูดภาษาไทยได้ ตะโกนถามไอ้คมที่ยืนหัวเราะด้วยความชอบใจอยู่ที่หน้าประตูคุกขี้ไก่ เอานะไม่ต้องห่วงข้าช่วยเอ็งแน่ แต่พวกเอ็งช่วยข้าไอ้คนคนนี้ให้ข้าที ถ้ามันตาย ข้าไม่เพียงแต่จะช่วยพวกเอ็งให้ออกไปได้ แต่ข้าจะมีเงินรางวัลให้กับพวกเอ็งด้วย ไอ้คมบอกข้าศึกในคุกขี้ไก่ ว่าเดี๋ยวสักพักเขาจะกลับมาช่วย แล้วเขาก็เดินจากไปอย่างอารมณ์ดี ส่วนไอ้ทิ้งที่ยืนปะปนอยู่กับข้าศึกภายในคุกนั้น เขาต้องคอยหลบขี้ของไก่ที่ร่วงลงมาตลอดเวลา และต้องระมัดระวังตัวพร้อมกับตั้งหลักเตรียมพร้อมเพื่อต่อสู้กับคนหกคนภายในคุกนั้น ข้าศึกพม่าทั้งหกคนดูจะกระเฮี้ยนกระหือรือและกระหยิ่มยิ้มย่อง เพราะคิดว่าคงจะจัดการกับไอ้ทิ้งได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อตะลุมบอนเข้าใส่ไอ้ทิ้ง ไม่นานไอ้ทิ้งก็จัดการสี่คนให้ลงไปนอนนิ่งสิ้นใจกับพื้นที่เต็มไปด้วยขี้ไก่อันเฉอะแฉะนั้น ส่วนอีกสองคนที่เหลืออยู่ก็ดูจะระมัดระวังตัวมากขึ้น ทั้งสองคนจดจดจ้องจ้องที่จะเข้าเล่นงานไอ้ทิ้ง การต่อสู้ของทั้งสามคนได้ผ่านไปนานพอสมควร เพราะข้าศึกทั้งสองคนที่เหลืออยู่ก็มีฝีมือไม่ใช่น้อย แต่สุดท้ายแล้วไอ้ทิ้งก็จัดการกับทั้งสองคนจนได้ และก่อนที่เขาจะฆ่า เขาได้ตะคอกถามให้อีกฝ่ายเล่าเรื่องการติดต่อกับไอ้คมมาทั้งหมด ทหารพม่าคนสุดท้ายก็เล่าว่าในตอนที่พวกเขาอยู่ในคุก ไอ้คมได้ไปต่อรองให้พวกเขาช่วยเหลือ และให้ไว้ชีวิตไอ้คมกับพ่อ แล้วไอ้คมจะแอบปล่อยพวกเขาออกมา และไอ้คมก็ปล่อยออกมาจริงๆ โดยทำทีเหมือนกับว่าพวกทหารพม่าได้หาทางหนีออกมาจากคุกได้เอง และเมื่อไอ้ทิ้งได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาก็โกรธจัด และไม่คิดว่าไอ้คมนั้นจะสมคบคิดกับข้าศึก และนำภัยมาถึงหมู่บ้าน ไอ้ทิ้งมองหน้าทหารพม่าคนนั้นอย่างหมดทางออก เพราะในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่อยากจะเข่นฆ่าใครเลย แต่เขาก็จำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านและของตัวเขาเอง เมื่อทหารพม่าคนสุดท้ายได้ตายลงแล้ว ไอ้ทิ้งก็แอบซุ่มตัวอยู่ในคุกขี้ไก่อย่างเงียบเชียบ เขานั้นตั้งใจรอให้ไอ้คมกลับมา และก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ ไม่นานหลังจากนั้น ไอ้คมก็เดินผิวปากไปที่คุกขี้ไก่ และเมื่อไปถึงที่หน้าประตูไม้ เขาก็ร้องเรียกทหารพม่าคนนั้น เพราะในบริเวณนั้นมีแสงสลัวสลัว ทำให้มองอะไรได้ไม่ชัดเจนนัก ไอ้คมเลยคิดว่าทหารพม่าคงจะจัดการกับไอ้ทิ้งไปแล้ว และรอให้เขาเปิดประตูอยู่ ไอ้คมเลยรีบดันประตูไม้นั้นออก ไอ้ทิ้งที่นั่งแอบซุ่มอยู่ พอเห็นประตูเปิดออก และเขาคิดว่าตัวเองสามารถจะออกมาได้แล้ว เขาเลยรีบพุ่งออกไปและจับตัวไอ้คมไว้ พร้อมกับเหวี่ยงไอ้คมเข้าไปในคุกขี้ไก่ ส่วนตัวเขาเองก็รีบแทรกผ่านประตูออกมา และออกแรงเลื่อนประตูไม้ปิดโดยเร็ว ส่วนไอ้คมที่ล้มลงไปคลุกกับขี้ไก่เฉอะแฉะนั้น ก็ตกใจจนตาเหลือก และรีบลุกขึ้น พร้อมกับวิ่งออกไปที่บานประตู แต่เมื่อไปถึงก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะไอ้ทิ้งได้ปิดประตูไปแล้ว โดยขังไอ้คมไว้ในนั้น ไอ้คมร้องบอกให้ทิ้งเปิดประตูให้เขา และเมื่อเห็นไอ้ทิ้งยืนนิ่ง เขาก็บอกว่าจะให้เงินที่เขามีอยู่ทั้งหมด เพียงแต่ขอให้ไอ้ทิ้งเปิดประตูให้ ไอ้ทิ้ง อย่าขังกูไว้แบบนี้ มึงอย่าทำแบบนี้ ไอ้ทิ้งไม่สนใจ เขาจึงรีบปีนขึ้นไป และออกห่างจากเล้าไก่นั้น โดยไม่ได้สนใจเสียงร้องบอก และเสียงด่าทอจากไอ้คมเลย และพอเขากลับเข้าไปในหมู่บ้าน ยังไม่ทันที่เขาจะล้างตัวให้สะอาด ก็มีชาวบ้านที่คอยลาดตระเวนอยู่ ตะโกนบอกให้ชาวบ้านรู้ ว่ามีทหารพม่าหลายคนกำลังมาที่หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านที่ได้เตรียมการลูกบ้านเอาไว้แล้ว ก็แจ้งให้ชาวบ้านทุกคนเริ่มอพยพออกจากหมู่บ้าน โดยพ่อของไอ้ทิ้งจะเป็นคนนำทางเข้าไปในป่า เพื่อเข้าไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่พอจะหลบภัยในช่วงสงครามได้ ชาวบ้านได้ทยอยกันออกไปจนหมดแล้ว คงเหลือแต่ผู้ชายไม่กี่คนที่เป็นทัพหน้า คอยดูแลความเรียบร้อยของหมู่บ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีไอ้ทิ้งด้วย ในระหว่างที่ไอ้ทิ้งและอีกหลายคนกำลังตรวจตาหมู่บ้านอยู่นั้น จู่ๆพ่อของไอ้คมก็ตะโกนโวยวายว่าหาลูกชายไม่เจอ และอยากให้ทุกคนช่วยออกตามหาไอ้คม แต่เพราะสองพ่อลูกนั้นไม่เคยมีน้ำใจให้กับใคร ทุกคนเลยไม่สนใจคำขอร้องของเขา และไอ้ทิ้งเองด้วยความโกรธที่ไอ้คมทำผิด เลยไม่ยอมบอกว่าไอ้คมติดอยู่ในคุกขี้ไก่ พ่อของไอ้คมเลยได้แต่เดินตามหาและร้องเรียกไอ้คมอยู่อย่างนั้น ไม่นานนัก ทหารพม่าก็มาถึงที่หน้าหมู่บ้านพร้อมกับมีปืนใหญ่มาด้วย ไอ้ทิ้งและทุกคนเมื่อเห็นว่าคงจะอยู่ต้านไม่ได้แล้ว ก็เลยรีบขี่ม้าหลบหนีออกไปทางหลังหมู่บ้าน ทุกคนควบม้าหนีไปด้วยความเร็วจนกระทั่งไปถึงภูเขาที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก และสามารถมองลงมาเห็นหมู่บ้านได้ทั้งหมด พวกเขาเห็นข้าศึกยิงปืนใหญ่เข้าใส่หมู่บ้าน จนทั้งหมู่บ้านวอดวายรวมถึงที่ท้ายหมู่บ้านด้วย บรรดาไก่ทั้งหมดที่อยู่ในเล้าได้ถูกกระสุนปืนใหญ่ยิงเข้าใส่ จนเล้าไก่กระจุยกระจาย เสียงไก่ร้องกระตากกระตากด้วยความตกใจ ผสานกับเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของไอ้คมที่อยู่ในคุกขี้ไก่นั้น เมื่อเสียงปืนซาลง กลุ่มของไอ้ทิ้งก็เห็นควันไฟลอยพุ่งสูง พวกเขาเห็นทหารพม่าทั้งหมด ได้เดินเรียงแถวกันออกไปจากหมู่บ้าน พวกเขาเดาว่าทหารเหล่านั้น คงจะรีบเดินทางไปที่กรุงศรีอยุธยาเพื่อสมทบกับกองทัพใหญ่ของแม่ทัพพม่าที่กำลังรออยู่เพื่อเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยา แต่ไอ้ทิ้งได้ชวนให้ทุกคนรีบติดตามกลุ่มของชาวบ้านไป เพื่อจะไปสมทบกันที่ถ้ำแห่งนั้น ทุกคนจึงรีบขี่ม้าออกไปและทิ้งหมู่บ้านที่ถูกทำลายจนวอดวาย รวมทั้งคุกขี้ไก่นั้นไว้ด้านหลัง แล้วพวกเขาก็ควบม้าเข้าป่าโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย